สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์โดยประมาณ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดาวที่ขยับย้าย 4 ดวงค่ะ ดาวพุธดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคาร จะมีผลหลักๆนะคะอยู่ในเดือนพฤษภาคม สำหรับดาวอาทิตย์นะคะจะยังคงมีผลต่อเนื่องอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรก พอครึ่งเดือนหลังนะคะก็จะย้ายเข้าราศีพฤษภค่ะ บทบาทของดาวอาทิตย์ก็จะเปลี่ยนแปลงไป ระยะเวลาในการให้ผลก็อย่างที่คุณเห็นอยู่ในภาพนี้เลย และพอนะคะเอาดาวทั้งหมดมารวมกันทั้งจักรราศีก็จะเห็นว่าพระเกตก็มีการขยับย้ายด้วยก็จริงค่ะ แต่ว่าบทบาทของเขานะคะมองว่าจะไม่ค่อยต่างจากช่วงที่ผ่านมามากนัก ก่อนหน้านี้นะคะเขากุมร่วมกับพระราหู พอย้ายเข้ามาอยู่ในภพกระดุมพระก็ยังคงเป็นบ้านของพระราหูค่ะ ฉะนั้นภาพรวมก็ยังคงส่งกำลังถึงดาวเจ้าเรือนนะคะทำให้พระราหูมีความแข็งแกร่งต่อเนื่องอยู่ดี ตรงนี้นะคะจึงมีผลทำให้การขับเคลื่อนในเรื่องของการเงินของคุณยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อเนื่อง ถึงแม้ว่านะคะช่วงก่อนหน้านี้คุณจะมีค่าใช้จ่ายเยอะก็ตามค่ะ โดยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูนะคะที่เขาโคจรมากุมร่วมกันหลายจุด แต่ก็มองว่าเป็นการจ่ายในสิ่งที่จำเป็นค่ะ หลักๆแล้วก็ย่อมจะหมดไปที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะความเป็นอยู่ในครอบครัว หรือไม่ก็เป็นการขยับขยายต่อเติมหรือว่าซื้อของชิ้นใหญ่ๆเข้าบ้านเป็นของที่มีมูลค่า ถือว่าเป็นการซื้อส่งท้ายดาวพฤหัสที่ย้ายเลยนะคะ เรื่องของการเงินนะคะยังคงจะต้องมีเรื่องให้ต้องหมดไปเกี่ยวกับเรื่องในบ้านอยู่พอสมควร มีผลต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน เพราะว่าตอนนี้นะคะพระราหูดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเขามาได้รับการกระตุ้นจากดาวอังคารค่ะซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์แล้วก็โชคลาภ ตรงนี้มีทั้งเรื่องที่ดีและเสีย จุดสำคัญสำคัญหลักๆนะคะยังอยู่ที่ดาวพฤหัสค่ะที่เขาย้ายออกจากภพพันธุเข้าภพปุตตะ ยังคงให้อานิสงส์ที่ดีต่อเนื่องนะคะแต่ว่าจะเป็นคนละรูปแบบกัน ก่อนหน้านี้นะคะได้มาตรฐานเป็นราชาโชคแล้วก็อุดมเกณฑ์ มาถึงตอนนี้ก็ยังคงเป็นอุดมเกณฑ์ค่ะแล้วก็มีกำลังในการขับเคลื่อนที่ดีนะคะเพราะว่าอยู่ถูกธาตุ ความเป็นธาตุดินนะคะจะส่งเสริมดาวดวงนี้ ลัคนามังกรคุณก็เป็นราศีธาตุดินนะคะก็มีส่วนที่เกื้อหนุนกัน ในตำแหน่งนี้ถือว่ามีอานิสงส์ที่ดีในหลายๆด้าน ส่งผลให้คุณยังมีลาภผลในเรื่องของสังคมเครือข่าย connection นะคะ สังคมของคุณจะมีความกว้างขวางค่ะไม่ว่าคุณจะไปติดต่อประสานงานอะไรที่ไหนนะคะก็จะได้รับการสนับสนุนชี้แนะ ทำให้คุณสามารถต่อยอดสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ได้เองไปโดยปริยาย ไม่ว่าจะเป็นมิตรใหม่เพื่อนใหม่ลูกค้าใหม่ๆนะคะก็จะมีหมุนเวียนเข้ามา ลาภผลไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องเข้ามาอยู่ในรูปของตัวเงินเสมอไป เป็นเรื่องของโอกาสหรือว่าการพบช่องทางในด้านอื่นๆของชีวิตก็ได้ ทำให้คุณนะคะสามารถมองเห็นลู่ทางในการที่จะต่อยอดได้เอง สำหรับคนที่มีเรื่องของลาภผลจากแดนไกลก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อเนื่อง ยังคงส่งผลดีในเรื่องของการเดินทางนะคะ ใครที่มีแผนที่จะเดินทาง คุณดูแค่ว่าถ้าช่วงไหนที่ดาวศุกร์เขามีความแข็งแกร่งนะคะไม่ได้มีแรงกระทบกระทั่งจากดาวที่ไม่ส่งเสริมช่วงนั้นก็มีโอกาสที่คุณจะได้เดินทาง ไม่ใช่แค่เฉพาะช่วงเดือน2เดือนนี้นะคะตรงนี้เราให้เป็นหลักเกณฑ์เพิ่มเติมไว้เพราะก็มีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางกันเป็นระยะระยะ จุดเสียก็มีเหมือนกันนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งของดาวพฤหัสเขามาจากภพวินาศค่ะ บางทีก็ต้องระวังเรื่องของการตัดสินใจในบางเรื่อง เราจะเตือนเฉพาะเรื่องที่มีความสำคัญนะคะก็คือสิ่งที่คุณมีผลประโยชน์อะไรร่วมกับใคร จริงอยู่นะคะว่าความยุ่งยากที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ในครอบครัวมันจะเริ่มเบาบางลง หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายออกจากภพพันธุ อย่างน้อยๆนะคะบางครอบครัวคุณก็จะมีข้อสรุปร่วมกัน ไม่ว่าจะสรุปไปในทางที่คุณเห็นด้วยมากน้อยแค่ไหนก็ตาม เพราะว่าการย้ายของดาวนะคะจะทำให้คุณย้ายเรื่องหรือว่ามีจุดโฟกัสอื่นๆไปด้วย ความยุ่งยากที่เกี่ยวกับเรื่องของมรดกทรัพย์สินพินัยกรรม ถึงแม้ว่าบางครอบครัวจะยังมีอยู่แต่มันก็จะถูกให้ความสำคัญที่ลดน้อยลงไปนะคะคุณจะมีจุดสนใจอย่างอื่นเข้ามาแทนที่ และสำหรับคนที่ได้ฟังคลิปการย้ายของดาวพฤหัสที่เราเพิ่งทำจบไปนะคะ คุณจะทราบว่าดาวพฤหัสเขาจะเดินผิดปกติอีกครั้งช่วงไหนถือว่ามีความสำคัญนะคะ ถึงแม้ว่าการย้ายของเขายังคงให้อานิสงส์ที่ดีต่อเนื่องก็ตาม แต่สำหรับผู้ฟังที่ติดตามเรามาพักหนึ่งแล้วนะคะคุณจะทราบว่าเราให้ความสำคัญกับการเดินผิดปกติของดาวพอสมควร ผู้ฟังใหม่นะคะเราแนะนำถ้าคุณยังไม่ได้ฟังคลิปดาวพฤหัส เราอยากให้คุณฟังนะคะมันอาจจะมีหลายแง่มุมที่ต่างไปจากที่คุณเคยได้ยินกันมาซึ่งทิศทางที่ดาวเขาไปกลุ่มร่วมกันอยู่ในภพพันธุนะคะ ตรงนี้บ่งบอกว่ายังมีสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้านคนในครอบครัวนะคะที่ยังคงถูกกระตุ้นให้มีผลมาถึงปัจจุบัน คุณจะมีไอเดียความคิดที่เกี่ยวกับการสร้างหลักฐานความมั่นคงให้กับตัวเองกันค่ะ ซึ่งมันสามารถเป็นไปได้หลายรูปแบบแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าถัดต่อไปนะคะจากนี้ดาวเขาก็จะเข้าไปรวมตัวกันอยู่ในภพปุตตะ ทยอยตามดาวพฤหัสเข้าไปค่ะ รวมแล้วทั้งหมดนะคะดาว5ดวงถือว่าเป็นช่วงของโอกาสหรือว่าไอเดียความคิดสร้างสรรค์คุณสามารถสร้างด้วยตัวคุณเองหรือว่าได้รับการหยิบยื่นโอกาสอะไรบางอย่างจากคนอื่นด้วยก็ได้มันเป็นไปได้หมด คุณลองสังเกตตัวเองตามไปด้วยก็ได้นะคะ ว่าตอนนี้คุณพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร คนสถานะไหนที่มีบทบาทมีอิทธิพลกับคุณอยู่ในช่วงเวลานี้ ในตำแหน่งนี้นะคะเราจะเน้นไปที่คนอายุน้อยกว่าค่ะจะสถานะไหนก็ได้ เรื่องอะไรนะคะที่คุณมีความเกี่ยวข้องอยู่ตอนนี้เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจะถูกกระตุ้นในอีกไม่ช้า ชีวิตกำลังจะมีการเปลี่ยนถ่ายสิ่งต่างๆนะคะเข้าสู่โหมดของการมีสถานะหรือว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดตั้งต้นของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตคุณนะคะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ เราจะค่อยๆไล่กันไปทีละเหตุการณ์นะคะ เริ่มจากดาวที่มีการขยับย้ายก่อนเป็นดวงแรกดาวอังคารที่อยู่ในภพสหัชชะ เป็นดาวตัวแทนที่มาจากสองภพเรือนภพพันธุแล้วก็ภพลาภะ ถือว่ามาจากภพเรือนที่ดีทั้งคู่ มีเกณฑ์ของการพึ่งพานะคะการไปมาหาสู่กับญาติพี่ๆน้องๆซึ่งจะให้ผลที่แตกต่างไปจากช่วงก่อนหน้านี้ ตอนที่ดาวเขากุมร่วมกับดาวเสาร์นะคะดาวประจำราศีของคุณ ญาติพี่น้องที่ไม่ค่อยที่จะลงรอยกันนะคะช่วงนั้นจะเข้ามามีบทบาทกับคุณมากกว่า พอมาถึงตอนนี้นะคะก็จะเป็นฝั่งที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนเข้ามามีอิทธิพลแทน เรื่องของญาติพี่น้องนะคะโดยปกติทั่วไปก็จะมีทั้งสองรูปแบบค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าช่วงไหนจะเข้ามามีบทบาทมากกว่ากัน ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีลาภผลในการติดต่อพบปะผู้คนนะคะ ตำแหน่งนี้เรื่องของธาตุพลังงานในการขับเคลื่อนอาจจะไม่คล่องตัวนักสำหรับดาวอังคาร ทุกอย่างนะคะตรงส่วนนี้มันจึงทำได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เกณฑ์ของการที่จะได้ทำเอกสารข้อตกลงค่ะ ก็มีโอกาสนะคะที่จะมีความคืบหน้าเข้ามา แต่ทั้งนี้ก็อาจจะมีการต่อรองหรือว่าเงื่อนไขบางอย่างที่คุณจะต้องจำยอม ถ้าต้องการที่จะทำให้งานสำเร็จลุล่วงนะคะคุณอาจจะต้องยอมเสียเปรียบอะไรบางอย่างเพื่อให้งานมันสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ส่วนหนึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นเพราะอิทธิพลของดาวเสาร์ด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้มีพระเกตเข้ามากระตุ้น ที่เกี่ยวกับตัวตนของคุณโดยตรงนะคะ แน่นอนค่ะว่าย่อมที่จะต้องมีการพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะคะที่ต้องอาศัยหรือว่ามีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เป็นการทำอะไรร่วมกับญาติพี่น้อง คนที่ทำงานอยู่ในกงสีของครอบครัวจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ซึ่งถ้ามองจากรูปดาวตัวแทนของญาติพี่น้องของคุณเขาจะมีความแข็งแกร่งมากกว่าคุณนะคะ ดูแล้วตรงนี้นะคะยังไงคุณก็ต้องมีเรื่องของการพึ่งพาผู้อื่น หรือว่าต้องมีผลประโยชน์เอื้อให้กัน บางอย่างบางเรื่องคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องยอมอรุ่มอร่วยนะคะจะได้ช่วยลดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าดาวเสาร์นะคะดาวประจำราศีของคุณ โดยหลักการแล้วเขาเป็นดาวที่มีคู่ศัตรูเยอะค่ะ ขยับไปเจอองศาของดาวจันทร์ดาวอังคารหรือว่าดาวศุกร์ก็มีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งหรือว่ามีความเข้าใจผิดกันได้เสมอ และสำหรับเรื่องของคนในบางสถานะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีโอกาสที่จะห่างเหินเลิกคบกันไป มันสามารถตีความได้หลายความหมายค่ะ ความห่างเหินในที่นี้เป็นไปได้ทั้งที่คุณตั้งใจแล้วก็ไม่ตั้งใจ บางคนคุณก็อาจจะห่างเหินจากญาติพี่น้องนะคะ ต้องไปทำงานที่ไกลๆ หรือไม่ก็จะต้องมีเหตุให้ต้องขุ่นข้องหมองใจกัน ทำให้ห่างเหินเลิกคบกันไปเอง บางคนนะคะ ช่วงนี้คุณก็อาจจะเริ่มเห็นท่าแท้อะไรบางอย่างของคนใกล้ตัว คุณก็จะทราบเองนั่นแหละค่ะ ว่าความห่างเหินของคุณจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ ความหนักเบาของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน แต่ก็จะให้น้ำหนักหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการมีผลประโยชน์นะคะ มีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะถึงอย่างไรนะคะ เรามองว่าพระราหูเขาก็น่าจะมีส่วนเข้ามากระตุ้นบางอย่าง เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ คุณอาจจะต้องหมดเงินไปกับการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย เป็นการต่อเติมก็ได้ค่ะ ในบรรดาพวกคุณก็จะมีคนที่ได้รับผลกระทบทั้งในด้านที่ดีและเสีย ส่วนที่เกี่ยวกับสังคมเพื่อนฝูงนะคะ เครือข่ายสายงาน ยังคงมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน และในอีกความหมายหนึ่ง คุณอาจจะถูกร้องขอความช่วยเหลือ การสนับสนุนอะไรบางอย่างจากเพื่อนหรือว่าญาติ ตรงนี้นะคะ คุณต้องใช้วิจารณญาณร่วมพิจารณาด้วยค่ะ สำหรับดาวศุกร์นะคะ แล้วก็ดาวพุธที่เขาทยอยเข้ามากลุ่มร่วมกับดาวอาทิตย์ เขาจะอยู่ร่วมกันตรงนี้แค่ช่วงสั้นๆนะคะ ไม่ถึงเดือน ดาวสามดวงนี้เขาจะมีหลายส่วนที่เกื้อหนุนกันค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะตีความแบบผสมดาวทั้ง3ดวง ทั้งดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้ถือว่ามีความแข็งแกร่งในเรื่องของความเป็นองค์เกณฑ์ แต่ในขณะเดียวกัน เรื่องของธาตุพลังงานในการขับเคลื่อนอาจจะไม่ส่งเสริมเท่าที่ควร อิทธิพลของดาวก็เลยจัดให้อยู่ในเกณฑ์ปานกลางไปก่อนนะคะ กลุ่มร่วมกับดาวอาทิตย์ซึ่งยังคงมีความแข็งแกร่งเป็นมหาอุด ความเชื่อมโยงของดาวสามดวงนี้นะคะ จึงมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย เพราะว่ามีตัวแทนของดาวทั้งภพอริแล้วก็มรณะเข้ามากลุ่มร่วมกัน ซึ่งไม่ว่าดาวอะไรนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของแม่ธาตุ ตรงนี้คือแม่ธาตุไฟค่ะ การให้ผลไม่ว่าจะเป็นด้านที่ดีหรือเสีย ค่อนข้างที่จะเห็นภาพเห็นผลชัดเจน แล้วก็ส่งกำลังถึงลัคนามังกรนะคะ มีผลกับความรู้สึกนึกคิดแล้วก็ตัวตนของพวกคุณโดยตรง ซึ่งตอนนี้ดาวเจ้าเรือนนะคะ ดาวอังคารเขาอยู่ในสถานะที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ ฉะนั้นเด่นชัดในเรื่องของการเจรจาการต่อรองนะคะ การติดต่อประสานงาน มีเรื่องที่คุณอาจจะกำลังวิ่งเต้นอยู่ก็ได้ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องยุ่งๆหลายๆอย่างที่ต้องทำกันค่ะ บางคนก็อาจจะไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นสิ่งใหม่ๆนะคะ เป็นการสะสางการแก้ปัญหาสิ่งเก่าๆเป็นไปได้หมด สะสางก็เพื่อว่าเป็นไปได้ที่คุณจะมีเรื่องใหม่ๆที่กำลังที่จะต้องทำรออยู่ ตรงนี้นะคะเรามองว่าเป็นอานิสงส์ที่ดีทั้งคู่ เพราะว่ามีเกณฑ์ของการปรับเปลี่ยนโยกย้าย การพลัดพรากความห่างเหิน การย้ายถิ่นฐานที่อยู่หรือว่าเป็นการย้ายงานก็ได้ค่ะ วิถีชีวิตบางอย่างบางแง่มุมก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป มีสิ่งที่จะต้องเรียนรู้ปรับตัว หรือว่าก็อาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องย้ายที่หลับที่นอนเป็นการชั่วคราว จะด้วยเหตุผลใดก็ได้นะคะ เช่นว่าถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงานที่ไกลๆช่วงระยะเวลาหนึ่งสั้นๆ การย้ายที่อยู่ตามที่ทำงานก็ได้ การปรับเปลี่ยนโยกย้ายสำหรับบางคนนะคะ เป็นไปได้ทั้งที่เป็นการย้ายถาวรหรือว่าชั่วคราว ใครนะคะที่ทำงานที่เกี่ยวกับสายงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายลุกหนักนะคะในการเข้าหาลูกค้า หาจุดดึงดูดที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าวงการนี้นะคะ เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ จะดีแค่ช่วงครึ่งปีแรกเท่านั้นค่ะ ฉะนั้นนะคะทำอะไรได้ควรรีบทำซะตั้งแต่ตอนนี้ และในทางตรงกันข้าม คนที่กำลังมองหาพื้นที่หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอทำเลที่ถูกใจ หรือว่าคุณทำการค้าการขาย ก็มีโอกาสที่จะเจอทำเลที่ตั้งที่ดี หรือว่าเข้าไปอยู่ในรูปแบบของสายงานการขายออนไลน์ไปเลยก็ได้ อีกทั้งนะคะ ถ้าคุณมีที่ดินรกร้างว่างเปล่า ก็สามารถนะคะทำให้พลิกฟื้นกลับมาใช้ประโยชน์ได้เช่นกัน หรือว่าเป็นการลงทุนกับบางสิ่งบางอย่างในอดีตนะคะ และเพิ่งจะได้รับเงินปันผลได้ค่าตอบแทน มันเป็นไปได้หลายรูปแบบนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีช่องทางการเงินที่ทำไว้มากน้อยแค่ไหน บางคนมีเรื่องของผลประโยชน์ที่ทำร่วมกับในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใด ตรงนี้ก็อาจจะเป็นลาภผลที่มันอาจจะมาพร้อมกับเรื่องจุกจิกบางอย่าง หรือว่าเป็นการแปลสภาพทรัพย์สินที่มีอยู่นะคะ มาใช้เพื่อความจำเป็นต่างๆในครอบครัวก็ได้ ใครนะคะที่มีข้อพิพาทมีคู่กรณี ชั่วโมงนี้นะคะ พยายามทำทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง คุณมีโอกาสที่คุณจะได้รับความยุติธรรม อีกทั้งก็มีโอกาสที่จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดน รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะคะ ถ้าไม่เป็นการเดินทางก็อาจจะพบช่องทางการมีรายได้จากแดนไกล ถ้ามีใครนะคะ คนในครอบครัวเจ็บป่วยไม่สบาย ถ้าไม่ได้เป็นโรคทั่วไป คุณก็มีโอกาสที่จะได้ยาดีเจอหมอเก่ง หรือว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาความเชื่อความศรัทธาบางอย่าง สายมูนะคะ บางคนอาจจะได้เดินสายบูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ เรื่องของการทำงานคงยังมีการขับเคลื่อนที่ดีต่อเนื่องค่ะ อิทธิพลของดาวศุกร์เองนะคะ ยังคงให้ผลที่ไม่แตกต่างไปจากช่วงที่ผ่านมา ยังมีความแข็งแกร่งต่อเนื่องนะคะ ในเรื่องของการทำงาน มองว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ มันมีผลต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตอันใกล้ด้วย มีโอกาสที่คุณจะได้รับมอบหมายงานหรือว่าโปรเจกต์งานสั้นๆให้ทำค่ะ บางคนมีงานพิเศษมีงานทำเพิ่ม เจ้าของกิจการอาชีพอิสระ คุณก็จะมีไอเดียอะไรใหม่ๆนะคะ ออกมากันในช่วงเวลานี้ หรือว่าเป็นการขยับขยายต่อยอด จังหวะนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องยากบางอย่างแทรกเข้ามาได้บ้างนะคะ ด้วยอิทธิพลของดาวพุธ แต่ว่าถ้าคุณสามารถก้าวข้ามผ่านหรือว่าทำสำเร็จ มันก็จะมีลาภผลตามมาเช่นกัน บางคนคุณมีโอกาสที่จะได้ทำมากกว่า1อาชีพนะคะ พบช่องทางการมีรายได้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติม จากสังคม connection เครือข่ายที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนี่แหละค่ะ จะมีการเกื้อหนุนช่วยเหลือกันดี บางคนก็อาจจะกำลังเตรียมความพร้อมที่จะลงทุนอะไรบางอย่างอยู่แล้วก็ได้ อยู่ในช่วงของการบุกเบิกริเริ่มหรือว่าคิดเป้าหมายวางแผนไว้ มีโอกาสที่คุณจะได้ทำให้เป็นรูปธรรมเป็นชิ้นเป็นอันได้มากขึ้น บางคนสอบไปแล้วนะคะ เพิ่งจะรู้ผลสอบ ก็อาจจะกำลังเตรียมความพร้อมที่จะต้องไปเรียนต่ออย่างจริงจัง มีโอกาสที่คุณจะได้รู้จักสังคมคนใหม่ๆ หรือว่าได้ไปในสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคย จะด้วยเรื่องของการงานหรือว่าการเดินทางท่องเที่ยวก็ได้ มองว่าคุณกำลังจะมีโชคลาภบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้สิ่งที่มองว่าคุณน่าที่จะต้องทุ่มเทให้มากเป็นพิเศษ ก็จะไม่พ้นเรื่องของการทำงานค่ะ การมองหาลู่ทางหรือว่าสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง ช่วงนี้ไม่ควรที่จะเก็บตัวนะคะ อย่างน้อยก็ออกไปไปมาหาสู่กับสังคมเพื่อนฝูงกันบ้างค่ะ บางทีคุณอาจจะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆจากพวกเขา หรือว่าใครที่ว่างงานหรือว่ารองานอยู่ จังหวะนี้นะคะ ส่งใบสมัครไปรอไว้ก่อนได้เลย คุณมีโอกาสที่จะได้ลุ้นที่จะได้งานใหม่กันอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนที่ว่าคุณจะถูกกระตุ้นในเรื่องของการเงิน อาจจะมีแผนใช้เงินเกี่ยวกับการลงทุนอะไรบางอย่างค่ะ เช่นว่าเป็นการลงทุนกับตัวเอง ไปโรงเรียนเสริมเพิ่มเติมทักษะความรู้อะไรบางอย่างก็ได้ ถ้ามีเรื่องของคดีความฟ้องร้อง ช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องติดตามผลหน่อยค่ะ มีโอกาสที่คุณจะมีความคืบหน้าเข้ามา เช่นว่าใครที่มีลูกหนี้นะคะ ช่วงนี้ลองติดตามถามหน่อยถามไถ่ไปหน่อยก็ได้ค่ะ มันอาจจะไม่ได้ง่ายนะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะได้รับความร่วมมือกว่าช่วงที่ผ่านมา และสำหรับคนที่อยู่ในสายงานที่จะต้องต่อสู้ต้องประมูลต้องแข่งขัน ช่วงนี้คู่แข่งของคุณเขาก็ไม่ธรรมดา ต้องรู้เขารู้เรานะคะ อย่าประมาท เรื่องของการติดต่อการนัดหมาย จากที่มีความสะดุดติดขัดคลาดเคลื่อน ช่วงนี้ก็จะเป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้ได้มากขึ้น บางคนคุณมีโอกาสได้รู้จักคนใหญ่คนโตนะคะ คนที่มีชื่อเสียงหรือคนที่มีความรู้ เป็นไปได้หมดค่ะ สำหรับสถานะที่มีศักยภาพเหนือกว่าคุณ คุณจะสามารถศึกษาหรือว่าได้ข้อชี้แนะบางอย่างจากเขา ตรงนี้ขึ้นอยู่กับระดับวาสนาของแต่ละคนด้วยนะคะ บางคนได้เพื่อนเป็นชาวต่างชาติ รู้จักกันบนโซเชียลออนไลน์ก็ได้ การได้เพื่อนจากที่ปฏิบัติธรรมไปแสวงบุญ จะสถานที่ใดก็ได้ค่ะ เข้าไปอยู่ในสังคมที่คุณมีความสนใจในเรื่องเดียวกัน เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่หรอกค่ะ จะมีการขับเคลื่อนบางอย่างตัวตนของคุณอย่างต่อเนื่อง แค่ว่าอาจจะมีแรงต้านจากปัจจัยภายนอกเข้ามารบกวนอยู่ได้บ้าง แต่ว่าทิศทางนะคะ การปรับเปลี่ยนในที่นี้เราจะให้น้ำหนักไปในทางที่ดี แค่ว่าคุณอาจจะต้องใจเย็นๆ และพอวันที่ 15 นะคะ ที่ดาวอาทิตย์เขาจะแยกตัวออกมาเข้าไปอยู่ในภพปุตตะ มีผลไปถึง 14 มิถุนายนโดยประมาณ เป็นการย้ายเข้ามากลุ่มร่วมกับทั้งดาวพฤหัสแล้วก็มฤตยู ตรงนี้นะคะเป็นภพเรือนเป็นบ้านของดาวศุกร์ การเข้ามาของดาวอาทิตย์นะคะ ก็มีส่วนที่เข้ามากระตุ้นที่เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสแล้วก็ความท้าทาย แต่ว่าด้วยที่ดาวอาทิตย์นะคะ เขาเป็นตัวแทนที่มาจากภพมรณะ ความหมายนะคะ มันจะตีความได้ทั้งด้านที่ดีและเสีย ตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะเชื่อมโยงไปถึงดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนด้วย ยังคงไม่พ้นนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำอะไรเพื่อเป็นการปูรากฐานความมั่นคงบางอย่าง ดาวผู้มาเยือนทั้ง3ดวงนี้นะคะ เขาก็จะส่งผลไปในทิศทางเดียวกัน สิ่งที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องของธาตุ พลังงานในการขับเคลื่อนนะคะ ความร้อนแรงของดาวอาทิตย์ก็จะลดลงนะคะ กว่าช่วงก่อนหน้านี้ หลายๆความหมายที่เราตีความไปก็ยังคงส่งผลต่อเนื่องมาเช่นกัน การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ ความเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดน รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง จะเป็นเรื่องของการทำงานหรือว่าเป็นมิตรใหม่ คนรู้จักใหม่ๆ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ การพบช่องทางหรือว่าลาภผลจากแดนไกล การเดินทาง สุขภาพการเจ็บป่วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องดูแลเรื่องของสุขภาพร่างกายของบริวารลูกหลานกันให้เป็นพิเศษค่ะ อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายกันได้ หรือมีเหตุให้จะต้องห่างเหินนะคะ จะด้วยเหตุผลใดก็ตาม มีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลที่เกี่ยวกับบริวาร สัตว์เลี้ยง คนที่อายุน้อยกว่า ว่าที่คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ ช่วงนี้ก็ควรดูแลตัวเองให้ดีนะคะ จะไปไหนมาไหนทำอะไรก็อย่าประมาทในเรื่องของความปลอดภัย หรือไม่ก็จะเริ่มมีค่าใช้จ่ายเยอะที่เกี่ยวกับบริวาร ถ้าคุณถูกชักชวนหรือว่าโน้มน้าวให้ไปทำอะไรนะคะ ในช่วงเวลานี้เราจะเน้นเรื่องของการมีผลประโยชน์มากเป็นพิเศษ คุณไม่ควรประมาท ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้นะคะ แต่ว่าคุณจะต้องมีความรอบคอบให้มากกว่าปกติ ด้วยเหตุที่ว่าคุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ ก็จะมีทั้งคนที่สามารถช่วยเหลือพึ่งพากัน และกับคนที่จะมีเจตนาอื่นๆแอบแฝงปะปนกันเข้ามา จุดเด่นนะคะ ที่เรามองว่าน่าจะเป็นที่สุดของช่วงเวลานี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของลาภผลจากแดนไกล ถ้านอกเหนือจากนั้นนะคะก็ยังไม่ควรประมาท อีกทั้งนะคะก็อาจจะต้องตัดสินใจอะไรเด็ดขาดบางอย่าง มีสิ่งที่คุณจะต้องเลือกค่ะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ ตรงนี้สำหรับคนโสดนะคะ ความไม่ชัดเจน ความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ ช่วงนี้ก็อาจจะเริ่มก่อตัวหรือว่าบ่มเพาะปัญหาบางอย่างให้คุณได้เห็นภาพชัดเจน เพราะว่าเกณฑ์ของการพลัดพรากความห่างเหิน มันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเรื่อง ถ้าไม่เป็นญาติพี่น้องบริวารก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นี่แหละค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะมีความเปราะบางนะคะ ถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้ก็ควรเว้นระยะห่างกันไว้หน่อยค่ะ กับบางสถานะที่คุณรู้สึกว่าจะเกิดการกระทบกระทั่งกันได้ง่าย และสุดท้ายนะคะสำหรับท่านที่ฟังมาถึงนาทีนี้ ตรงนี้เราให้เป็นข้อมูลพิเศษเพิ่มเติมไว้ค่ะ ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน เกือบครึ่งปีนะคะ ดาวเสาร์จะกลับมาเดินผิดปกติ ซึ่งเขาเป็นดาวประจำราศี ตรงนี้นะคะมีผลทำให้การขับเคลื่อนสิ่งต่างๆของคุณเองนะคะ จะมีความสะดุดติดขัดได้ หลายๆอย่างมันอาจจะไม่สามารถทำได้ดังที่คุณตั้งใจไว้ จะด้วยเหตุปัจจัยใดๆก็ตามค่ะ จะเป็นความรู้สึกนึกคิดของคุณหรือว่ามีปัจจัยภายนอกเข้ามารบกวนมันเป็นไปได้หมด การคิดการตัดสินใจเรื่องบางเรื่องนะคะ ก็อาจจะเลือกผิดตัดสินใจผิดได้ ซึ่งถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นเรื่องสำคัญสำคัญ คุณไม่ควรคิดหรือว่าตัดสินใจเองแต่เพียงลำพัง ควรหาที่ปรึกษาที่คุณสามารถไว้วางใจได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ถือว่ามีความสำคัญเราจึงเอามาเตือนคุณก่อน ช่วงนี้ก็ควรที่จะพยายามนะคะ ขับเคลื่อนสิ่งต่างๆให้ได้มากที่สุด นี่จึงเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไม ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังจึงไปต่อได้ยาก เพราะว่าดาวเสาร์เขาเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ หลักทรัพย์นะคะ บ้านรถที่ดิน เมื่อดาวเดินผิดปกตินั่นหมายถึงการหยุดนิ่งอยู่กับที่ ไม่มีการขับเคลื่อน ใครที่อยู่ในสายงานนี้นะคะ คุณต้องเตรียมมองหาทางหนีทีไล่เผื่อไว้ หรือไม่ถ้าคุณจะขายนะคะ อสังหาริมทรัพย์ ก็จะขายออกได้ยากเช่นกัน และสำหรับปัจจุบันนะคะ ที่คุณฟังคลิปนี้ไปจนถึง 14 มิถุนายนโดยประมาณ ก็แค่ต้องระวังในสิ่งที่เราเตือนไปค่ะ ทั้งนี้เพื่อความไม่ประมาทนะคะ ไม่ใช่ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนเหมือนกัน แล้วก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับทิศทางหลายๆอย่างนะคะ ที่คุณจะต้องรับมือในอนาคตอันใกล้ ก็จะมีทั้งเรื่องที่ดี และสิ่งที่มันจะเป็นอุปสรรคที่เราจะต้องฝ่าฟันกันไป เพราะว่าต่อจากนี้นะคะ ก็จะมีดาวที่เป็นเกษตรอยู่ถึง2ดวง เรายังไม่ได้เข้าไปดูอย่างละเอียดนะคะ แค่เห็นว่าการย้ายครั้งต่อไปของทั้งดาวอังคารและก็ดาวศุกร์จะย้ายเข้าไปเป็นเกษตรกัน นั่นหมายถึงมีความแข็งแกร่งที่สุดแล้ว ซึ่งก็ย่อมเป็นผลที่มาจากการกระทำความทุ่มเทของพวกคุณที่อยู่ในปัจจุบันนี้ ว่าจะพาตัวเองนะคะ เข้าไปได้รับอานิสงส์ที่ดีกันได้มากน้อยแค่ไหน และก็จะรูปแบบใด ฉะนั้นนะคะมันถึงเวลาที่คุณจะต้องทำในสิ่งที่ควรทำไม่ใช่สิ่งที่อยากทำ ใครนะคะที่ทำดีอยู่แล้วเราก็ขอให้คุณรักษามาตรฐานที่ดีของตัวเองเอาไว้ เราทำได้เพียงแค่ให้แนวทางนะคะส่วนมันจะเกิดขึ้นได้จริงมากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับพวกคุณแต่ละคน ทุกนาทีมีความหมายนะคะผ่านแล้วผ่านเลยค่ะมีเงินก็ไม่สามารถซื้อเวลากลับมาได้ ฉะนั้นนะคะทำทุกนาทีของคุณให้มีความหมายที่สุด และก็เช่นเคยค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อยขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้และก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจกดติดตามหรือว่าข้อความทักทายกันขอบคุณมากๆเลยค่ะและพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ